ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
สังขละบุรีเป็นอำเภอหนึ่งที่มีพื้นที่อยู่ติดชายแดนพม่า และยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ใครต่อใครต่างหลงไหล อยากที่จะต้องมาสัมผัสที่นี่ให้ได้สักครั้ง พวกเราก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นที่ต้องการจะมาเช่นกัน อยากรู้จริงเชียวว่าทำไมใครๆถึงชอบมาที่นี่กันนัก ถ้าอยากจะรู้ก็คงต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองใช่ไหมล่ะครับ
Okay.
เพื่อนๆอยากที่จะไปสัมผัสด้วยกันกับพวกเราไหมล่ะ ถ้าอยากจะไปกับพวกเราก็อย่าพลาดในตอนนี้เลยนะ ถ้าอย่างนั้นจะมามัวรอช้ากันอยู่ทำไม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหน
Okay.
ตามไปด้วยกันกับพวกเราได้เลย
Rabbit Let's go!
วันนี้ขับรถจากกรุงเทพมาก็หกชั่วโมง กว่าจะถึงสังขละบุรีก็เกือบจะสี่โมงเย็น พอมาถึงที่พักเก็บข้าวเก็บของกันเสร็จก็รีบเดินออกมาเพื่อไปที่สะพานมอญกันทันที ลุงผู้ดูแลที่พักเขาบอกว่าถ้าออกมาตอนนี้วิวที่สะพานจะกำลังสวยเชียวละ พวกเราได้ยินกันเช่นนั้นจึงรีบเดินออกมาอย่างไม่รอช้า จากที่พักเดินไปยังสะพานมอญก็ไม่ไกลเท่าไหร่ด้วย เดินสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ถึงแล้ว
Okay.
ทางที่จะไปสะพานมอญต้องลงเนินด้วย เล่นเอาขาล้าเหมือนกันนะเนี่ย ระหว่างทางก็เริ่มเจอสินค้าจากพม่ามาวางขายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยซื้อ
น้องที่ทำงานฝากซื้อครีมนั่นก็มีบ่ครีมโลชั่นที่ซื้อไปคราวที่แล้ว
ในที่สุดก็มาถึงหน้าทางเข้าไปยังสะพานมอญเสียที วันนี้คนมากันเยอะเชียวนะเนี่ยตอนนี้บรรยากาศกำลังดี วิวกำลังสวยเชียว ต่างจากที่เคยได้เห็นมาจากที่ต่างๆที่เขารีวิวกันมาเลย สาวน้อยชาวมอญยืนเรียกนักท่องเที่ยวเหมือนกำลังแรปกันอยู่เลยน้องแทมดูดีใจใหญ่ ได้เจอวิวสวยๆแบบนี้ จึงไม่พลาดที่จะหยุดถ่ายรูป ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนของสะพาน ก็จะเจอเด็กๆชาวมอญยืนตั้งท่าถ่ายรูปแบบมืออาชีพสุดๆ น้องแทมเห็นแล้วยังต้องอาย แสงอาทิตย์ช่วงเย็นที่กำลังสดใส เมฆสีขาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จับกลุ่มรวมตัวกันเป็นก้อน เหมือนกำลังออกมาอวดโฉม ให้เราได้ชื่นชมในความสวยงามของธรรมชาติ ช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับ ยิ่งพอตกเย็น คนบนสะพานก็เริ่มเยอะขึ้น เหมือนกับคนในกรุงแห่ยกมากันอยู่ที่นี่กันหมดเลย ผู้คนมากหน้าหลายตาต่างหลั่งไหลมาอยู่ที่นี่จากทั่วสารทิศเพื่อมาชมความงดงามของบรรยากาศบนสะพานมอญแห่งนี้ และยิ่งตกเย็นมากเท่าไหร่ บรรยากาศตรงนี้ก็จะยิ่งค่อยๆเปลี่ยนไป แบบว่าวิวตรงนี้มันจะสวยมากๆเลย ต่างคนก็ต่างมาจับจองพื้นที่ หยิบถืออุปกรณ์ถ่ายรูปที่แต่ละคนจะเตรียมกันมาได้ ออกมาตั้งท่าเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันใหญ่ แบบว่างัดท่าเด็ดประจำตัว ออกมาโชว์กันแบบไม่มีกั๊กกันเลย สะพานมอญนี้มีระยะทางที่ยาวจริงๆนะ เดินมาตั้งนานยังไม่ถึงอีกฝั่งเสียที หรือว่าเพราะพวกเรามัวแต่หยุดถ่ายรูปกันนะ เลยเดินช้ายังไม่ถึงอีกฝั่ง ก็วิวที่นี่มันสวยงามขนาดนี้ จะไม่ให้หยุดแวะถ่ายรูปกันได้ยังไงล่ะใช่ไหมครับ มาถึงอีกฝั่งก็เจอร้านขายเครื่องประดับก่อนเลย มีแต่ของสวยๆทั้งนั้น โดยเฉพาะเทียนหอมนี่น่าซื้อจริงๆ เข้ามาถึงฝั่งหมู่บ้านมอญ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้ามากมาย นำสินค้าต่างๆจากพม่ามาวางขาย นี่แหละคืออีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลย
เนี่ยถ่าย
มาเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้าง
ซื้อเครื่อง ไม่มี magnet หรอ หาซื้อ magnet เดี๋ยว
เออ มาที่ไหนต้องซื้อ magnet ทุกทีอะ หาไม่เจอเลย เอา magnet ไปติดตู้เย็น
Okay.
อาจจะมีก็ได้หาหาดู แต่ก็มี มันก็ได้นะสะพาน อืม มีอะไรบ้าง กินไม่ได้หรอ เอาไหม เป็นรูปกระต่าย มันแบบ ไม่ใช่ สะพานอะ สะพาน
ของขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของพม่าคือพวกกำไลหินนี่แหละครับ เป็นของอย่างหนึ่งที่ผมชอบสะสมมาก เดี๋ยวคงได้มีซื้อกลับบ้านกับเขาแน่ ของส่วนใหญ่ที่นำมาขายก็คล้ายๆกับตอนที่ไปบ้านอีตองเลยนะ ผิดกันตรงที่มีเสื้อผ้ามาขายเยอะมาก แต่ละชุดสวยๆทั้งนั้น
อืมดมไม่หมดเลย
ร้านนี้มีขนมเป็นกอง สงสัยวันกลับบ้านคงต้องมาเหมาไปสักหน่อยแล้ว
อืม ได้แหละไอ้ที่มันเป็นแต่มันมันไม่ค่อยมีใครชอบ มีเสื้อแล้วซื้อเสื้อไปใส่
Okay.
เสื้อกันพอไปเยอะ
นี่ปลาที่กินกับข้าวต้มมะ ใช่ไหม เดี๋ยวซื้อ เลยไหมเดี๋ยวขากลับ
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นทางที่ทอดยาวลงมาจากแนวเขา ลักษณะทางตรงนี้ก็เลยจะเป็นเนิน เวลาเดินก็จะทำให้เหนื่อยกันสักหน่อยอะนะ
มีเยอะ
เครื่องประดับจากพม่ามีให้ได้เลือกซื้อหลายร้าน หรือจะเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองก็น่าซื้อกลับไปเป็นของฝากทั้งนั้น ปลานี่เอาไปทอดกินกับข้าวต้มอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวขากลับบ้านต้องมาแวะซื้อไปดีกว่า
Okay.
ฮะ มีปืนขายด้วยเหรอเนี่ย รู้สึกพอตกเย็นตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะ สงสัยจะไปยืนถ่ายรูปตรงสะพานกันหมด ซอยที่อยู่ข้างสะพานมอญก็ยังมีร้านขายของอยู่อีก มาที่นี่คึกคืนดีจริงๆ ผิดกับตอนไปบ้านอีต่องที่เงียบสงบอยู่กับธรรมชาติ แต่มันก็ดีกันคนละอย่างละนะ
ได้
โหมีรถถังป่ะเนี่ย
เสื้อผ้ามอญที่แขวนขายอยู่ตามร้านค้า แต่ละตัวลวดลายและสีสันก็ช่างดูสวยงาม ดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวให้ต้องเข้าไปจับไปเลือกซื้อเลือกหา แต่ละตัวแต่ละแบบก็ไม่มีเอา จะนำไปใส่เที่ยวถ่ายรูปก็ดูน่ารัก ใครที่ได้มาเห็นแล้วคงจะอดใจซื้อกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เจอพริกกะเหรี่ยงน่าสนใจ ผมเป็นคนชอบกินเผ็ดด้วยสิ
พริก พริกนี่เผ็ดมากไหม
คงต้องซื้อไปลองกินดูซะแล้ว
เอาไปทำอะไรกินถึงจะอร่อย
เอาไปป่นแล้วก็ไปใส่พวกเครื่องปรุงนี้ก็ได้
กลับมาที่สะพาน ท้องฟ้าก็ยังคงความสวยงามไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าพระอาทิตย์จะเริ่มเคลื่อนที่ลงจากท้องฟ้า แต่บรรยากาศก็ยังคงความงดงามให้เราได้เห็น จากท้องฟ้าสีสันสดใสเมื่อตอนที่มาถึง กำลังค่อยๆเริ่มเปลี่ยนเป็นสีหม่นเข้ามาแทนที่ เป็นสัญญาณให้ได้รู้ว่าพระอาทิตย์กำลังจะจากลากลับไปพักนอนเอาแรงเติมพลัง เพื่อออกมาทำหน้าที่ในวันใหม่ที่จะมาถึง ผู้คนที่ว่าหายไปไหน ที่แท้ก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็บรรยากาศมันได้ขนาดนี้ จะให้พลาดไม่เก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกกันได้ยังไงล่ะ ยิ่งตกเย็นมากเท่าไหร่ สะพานแห่งนี้ก็ยิ่งเนืองแน่น ไปด้วยเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวมากมาย ที่ต่างพากันมาชมความงดงามในธรรมชาติ ที่คอยอยู่เคียงคู่กันกับสะพานแห่งนี้ ทำให้เกิดความงดงามแบบไม่มีที่ไหนเหมือนเมื่อกี้ไปแอบโปะแป้งมา ไหนๆก็มาถึงเมืองมอญ ต้องทำตัวให้กลมกลืนกับเขาซะหน่อย เสียดายน้องแทมไม่ยอมทำ มัวแต่กลัวอะไรไม่รู้ของเขา ได้แต่เดินกินตุ้ยๆอย่างเดียวไม่แบ่งใครเลยน้องๆชาวมอญก็ยังคงมายืนต้อนรับผู้มาเยือนอยู่ตลอด เดี๋ยวคงต้องมีขอถ่ายรูปกับน้องเขาสักรูปนะ ใกล้ๆกันกับสะพานมอญตรงนี้ก็ยังมีสะพานศรีสุวรรณคีรีที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่เพราะแต่ละคนมัวแต่ไปสนใจที่สะพานมอญกันหมด แต่ขอบอกว่าตรงนี้วิวสวยมากแบบว่าไม่แพ้ที่สะพานมอญเลยนะยิ่งถ้ามาตอนที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า วิวตรงนี้จะสวยมากๆเลยล่ะ ดูสิครับมุมมันได้ใช่ปะล่ะ
อันนู้นคือวัดหรือเปล่า
แบบว่าโรแมนติกมากๆเลยขอบอก
หมายังยิงเลยอ่ะ
พระอาทิตย์ที่กำลังตกเปลี่ยนภาพพื้นหลังตรงนี้เป็นสีแดงฉานเหมือนกับท้องฟ้ากำลังลุกไหม้ไปด้วยไฟจากดวงอาทิตย์ ถึงแม้จะดูร้อนแรงแต่ก็แฝงไปด้วยความสวยงามแบบที่ไม่ต้องไปปรับแต่งโทนสีจากมุมกล้องเลย ช่างเป็นความสวยงามจากธรรมชาติโดยแท้จริง ภาพที่ได้เห็นจากสะพานมอญช่างเป็นภาพที่สวยงามแตกต่างจากภาพในรีวิวตามอินเทอร์เน็ตจริงๆยิ่งพอมาได้เห็นและสัมผัสซึมซับกับบรรยากาศ แบบของจริงด้วยตัวของตนเองเลยยิ่งทำให้รู้ซึ้งว่าทำไมใครต่อใครถึงได้ชอบมาที่นี่กันนัก ไม่ว่าจะภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามผู้คนที่มากหน้าหลายตาและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์นี่แหละคือสิ่งดึงดูดที่ทำให้ใครต่อใครต้องได้เข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง ก่อนจากกันก็ฝากให้กดกระดิ่งและกดเลือกออไว้ให้คอยแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ การเดินทางมาที่สังขละบุรีของพวกเรายังไม่จบเอาไว้มาติดตามกันต่อในตอนหน้าละกันสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย